ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเอ็มจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปนะครับ งานเปลี่ยนแบตนะครับ Microsoft Surface Pro 4 อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ตัวเก่าของลูกค้านะครับ มาในอาการที่บวมนะครับ แล้วก็ดันตัวจอขึ้นมา อันนี้เป็นตัวเก่าครับเนี่ยสังเกตดูมันจะบวม ปูดดันจอขึ้นมา ผมได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเนี่ยครับหน้าตาของตัวใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบนๆครับ เรียบๆ มันจะไม่ปูดบวมเหมือนของเก่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหานะครับแบต Surface นะครับเสื่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pro 3 4 5 6 อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถส่งมาให้พวกเราร้าน Smile IT Service แก้ไขกันได้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็มีสาขาเปิดใหม่ที่เดอะมอลล์ บางแคนะครับ สามารถเข้าไปติดต่อ ได้เลยสะดวกหรือว่าใกล้สาขาไหนนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 6 สาขานะครับ มี Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าว The Mall บางกะปินะครับ The Mall บางแค Mega Bangna แล้วก็ที่ออฟฟิศสำนักงานใหญ่หมู่บ้านไอฟิลบางนานะครับ สะดวกหรือใกล้สาขาไหนก็เข้าไปติดต่อกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอสรุปงานเปลี่ยนแบตเตอรี่ Microsoft Surface Pro 4 ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ